ช่วงต้นปี ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิ
พามพามพาม
วิ่งออกมาหาฉันฉันก็ตกใจว่าเป็น
พี่วิกนั่งขี้อยู่ ดูโทรศัพท์เธอ
พี่แอน ท้อง
แล้วหนูสังเกตตัวเองว่าช่วงนี้หนูท้องผูกแต่ว่าหนูถ่ายยากเพราะว่าตอนที่ประกาศประสบการณ์คือว่าถ้าเราท้องอะเหมือนกับว่ามันจะไปดัน มันจะไปลำไส้เหมือนมันโดนมดลูกอะมันจะดันแบบว่าเหมือนมันจะไม่ต่อตรงอะเออแล้วตอนนี้แบบว่า
กูซื้อหวยถึงไม่ถูกเลยไง
ถูกหน้าคุณแม่
ปิดม่าน
หน้าคุณแม่ เป็นไรคะ
คือแบบว่า ดีใจมากแล้วก็ตกใจมากตื่นเต้นมากเลยดูสภาพพี่อาจจะไม่สวย คือแบบว่า คือช่วงเนี้ยรู้สึกว่ากระโปรงลิเกอ่ะมันแบบมันคับช่วงแบบสะโพกช่วงก้นช่วงแบบหน้าท้องทำไมหน้าท้องฉันออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบฉันก็เลยแบบว่าลองตรวจดูอะไรอย่างเงี้ย
เบาๆอย่างนี้เบาๆอย่าพึ่ง มันไม่จะโฟกัส เออ นี่หูเข้มจัด มันต้องตรวจสองอันที่สองอันที่สามแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะตรวจอีก
โอ้โหนี่ไม่ต้องแล้วขอร้อง
แต่ว่ายังไม่บอกไปนะจะไม่บอกอีปากัน
แค่นี้ก็ชัดแล้ว ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงสาธุ
เมื่อกี้กะจะมากินสปายด้วยก็เลยเดี๋ยวลองตรวจดูก่อนเพราะช่วงนี้กระโปรงแม่งครับครับโอ้ย
แปลว่าอะไร
ท้องท้องพี่ไม่ใช่เป็นโควิด
จริงอ่ะ
เนี่ยกูตรวจเนี่ย
เซอร์ไพรส์
เมื่อไหร่เมื่อกี้เนี่ยตอนพี่ดันขี้อ่ะหนูตรวจเมื่อกี้เนี่ยเอากันเมื่อไหร่ รู้ได้ที่ไหน อยู่ตรงไหนวะพี่เบนกุญแจ กุญแจรถอยู่ไหน เกาะล้าน
ไอ้ละ